ระด่งเด้อเลิกเด้อรูปรวมไปจ้าเออสอบเข้ามาเจนโอ้ไม่ยากเออหันหัน สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเพป่นสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเนาะมาพบมาพอกับช่งบางมาเทมันนี่พี่น้อยอ่าเปกหูเปกเปตาใน่มายเนาะอ่ามาสอนกุ้งสอนปลาพี่น้อยตามน้องสมูรเราก็น้องหลอดงาเพิ่นเลยนตามมาฮอดน้องเลยพี่สาวอ่าได้ลายมาดิสบายดีเด้ดดดอเหน,อน,นื่อยโอ้เวลาเติมเนาะนี่ Bened ปลาในปลาอีกปลาอีกปลาคอหรือปลาดุกนี่ปลาอปลาอตอนนั walls, ้นลูกนาหลาคนมันลิสันตอนนั้นคบมาตอนั้นคบี่อองสามหมื่นจะมีต้มฝนอันตักะเทือแล้วนี่ัตักดีเวดีเดิดผม่าบมาสอนนี่นอ้าคือบ้านี้บันี้ค่ะันมันเล็กบ้านนี้นี่นะจะมีปลาถึงมองไปจ้ันี่โอ้คุบ้านนี้เราบอกมัน อ่านเอาศูนย์ลังหลอดพูพี่น้อยหน้นาตาเหมือนกับแบบโฉมตอนนี้เออคอยดึงเด้อยันแยงคนขาดเด้อใครยังใส่ในนล่องก็ชิมปล่าสิเงินน้องปลาอีกอ้าวไม่ก็เมนติอืมมาติดปลากันน้องตลุ่มชุ่มชิมี่แท้เคยสอนมาน้องลุ่มนะ ของงานนี้น้องมันพวนสรวงบ่เออมาตอนนั้นเอาเงนเอามงมาสอนมงขาเห็นอเนอยางไปแล้วจักกไป่โตกลมอ่ะไปตอืมมาสักมาบนนอนอยู่บนเดิมอืมบ่มีเงงเอาเอามุงมาสอนบ้าน หมูมันวชหัวชุนนดืนมันราวังเด้อเลิกเด้อรูปลงนีบจ้าเออสอบข้มามเจไไหโอ้มีงานไปจังยืงนหมอกใส่เด้มเลยเดิดเอ,อหานหาน สนเนี่ยข้าเจนี้มันปามอยู่นี่แหละปาใหญี่ที่ทำมาหากินสนบดเลยทียเกนะบันวางได้เหยียบน้ำได้ซุนเ่ยข้าเจพ่นเออดึงให้มันตึงได้เงยค่ะะ ขาจังนาวบอหรือไงไหนบะหนาวบ่หนาวโอ้ยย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 นยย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 นย เหนี่ยม้าสุดไหมเอาลองไหมไม่นะกูนะก็เต็มบยากาศโหมีแต่กุ้งแค่เบนนะวะนี่เบนคนสันมันก็ถืออยู่เนาะอปอไปได้ปลาลายอย่าเบ่งก่นเนาะติดปลา อสามสิเก็บเต็มแมาเลยสบายดีอ่ะเอาอียนเงียงกับสีนี่มันเป็นสีเดียวนะอโบะยินต้องมาที่มันตินออกมาเนี่ยเอามงมงมอหน่อยเนาะเจ้าแมนดังมดังลล้านเลยเ้ยยตามเซียนอ่้อ่ะมีกนชื่อดังละล้านินเด้ดิเออินนเนนอนยุ่งกัดแล้วจะชูทัวชูตีน นองนั่งก๊าลายเด้่กุ้งนะอืปลาซิวลายทั้งโล่งจะเสือนองเป็นเซอรุ่มก็บ่าชองก้นไปอยู่โอ้ก็เจ้ากิมหอยหอยบางลายนะกะปิ่งนองเลยปิ่งมาหนองนี่แหละนี่นี่โอ้กุ้งหอยเอาไปเผาด้วยกุ้งเลย กัญญาอยากกินเปลือกอันคนหนึ่งอยากกินเนาะอยู่ในเรืองเหอนเดเงบอาคนอยากผูกินกินบทันบ่บูทันผูกินคนอื่นตองมากินเอามูมากินบ่เิรเไก่่คอยเห็นเขามาจะคลองบริกินใช่บ่ยุดบันคบกินเปลือกมันจะคลอง เขาก็กล้ามากินซะมันเงินไก่เลยกินเขาเออหนุคนแบบอะนนอะแมนคนบอกกินนี่ตัวใหญ่หอยบดน่าวบ่อยเนี่ยก็คือกิบจิเนเดียวก็บจินนะอยางใสใช่้าวกั่นนั่นแหละรวมมเลย

เกือบบรีได้กินนี่เนาะบ่ได้กระบอกห้องแห้งบุหรีซับกระบอตะลินตะลัซับไม่ติดสมออเู่ครับไปแ่บบดบอกซุนาะเมื่อบ้านบอดไว้เนจักนออออมาพัดกับไปหาเงินหน่ดิไปลยไปไทยเลเนาะบันเนาะเออเต้เบือเต็น เดินมีอยังก็สมุยน้อยสมุยน้อยกับสาวๆเหนแน่เนาะจะลูกกันลูกนี้ลูกมาพันออกเดินทางอะไรี่ี้ยมั้ยเจ้าที่บอกเดินมาเจากไทยก็นเลยเนาะบาสวได้วยที่ไม่ไปวะไปเห็ดวียงนี่มาไปนี่ไปเห็ดว่งนี่มาไปเที่ยว เชียวแล้วล่ะเลยขันนีเดียง์ขึ้นิีโมีแพเอาเนาะมีเอาแล้วซีโบได้ังไปยี่ป้อไม่ไปไม่ไปไปแล้วเป็นี้งปามอีทยจะกินค้ในดีไป่อไปไทก็จะไปน้ำทุกเดีเขาบอกผู้ชาวพอแล้วบาเพิ่นนั่นแหละเออในนชื่อือองเฮียนส่ะพอคนิลุเคนไปขึ้นยังน่อยบเป็นได้โอกับโมีเสของเยียนบ่อเดี๋ยวอังันได้เียนไหนจบ

เซ่บะเงินมาหมดแบบนั้บ้าเลยเงินเมียนมาเงินเมีนวานมาหมาเลยื่อเข่าชื่อข่าอ๋อคนชื่อมาให้เขาเมนบ่คนนเอาเงินห้ก่อนเออเอาเงินห่ก้อนเอาเข็นุกเขาเป็นไงนะทุกเขาเลยกันี่เาเงินหิก้อนเลยกันเงินของขวันวะชื่อขาของวัไม่น่จซื้อเอาเงินหิแล้วมันนี่นํำมาตั้งนั่นซื้อ เ <laughs> อาเองเงินต้นนั้นะก็ไปซื้อข่าอ๋อโอ้เป็นเอาเงินไม้ก,ก้อนอแล้วเจ้าแล้วไปซื้อก้อนมานี้แหละข่าหนึ่งลามเอามาให้น้ำลังเงินนั่นใช่เนาะองฟันยายแฮปปี้นินนนนนเจอ Happy New Year อะไรทีเก็บไ <laughs> ด้ไหมเหรอเมื่อยแล้วบะเอ็ปอออนประตบนี่ เงียงมัน,ยน,ยน,ยน,นอยากเบดหมดนมาลมดเต้นขวมโอ้สอนป้าแรีเขาออกมนแลบนงงสูงแรนเขาม่คล้ถืึอนป้างวมีตัวอ้วนเนาะงว,วงเจเหลงองมันไปจ้ะจังหวะบ๊อบบอบ,อบอมีเขาเียงตอนเช้านะเแียงตอนเที่ยงเที่ยงแหงทำไม มือจับมืจับแหงก็จับไปเลอกมาบ่จับบายเขาที่เิ้นจิ้งวเสเป็นยังเป็นวัดก็ว่าจะสบายใครเนี่ยล่ะบอกใครเนี่ยยาเลยนอนนอนหัวเปรหัวเปรได้นอนจากมือจากใครไหลมือเติมนะเข้าาเขาขากระซ่วงเลยเศ้าขาแล้วผัดปากเปื่อยแบบผ่อนได้แล้ว ไ่ลงคิดเป็นทิศพวกอ,อันนั้นได้น้องสมโภชใจแล้วราคาเนาะาคตกรรมคัตกินไก่ยก่เลยทีไกหานชื่งเม,มืนเต้นทองแห้งมันอนชืนชื่ทองแห้งน้องหล่อก,กับตใจใกับหมอกันที่าาดมบูอืม,อม

ตอนนั้นบอากบบากัั้งหุดกับปันกันกินได้มียังกไงจุดตัแันนี้เราจะไดู้กเตัวอีตทีบอากับ่าวอได้สมรได้มอนอะไรไันแม่มีผู้บ่าแล้วบ้ามมีบ่หลอดดิค่ะหลอดมีได้ไหมมีมีมามีผู้สาวสมคครได้สองบาทเออน้อ Hà sẽ đẩy đâu, Nhìn nó hào hồi này Chơi mẹ luôn luôn Xuống này, này cái lông bòi lông lùm bẩn lùm mình nhảy chiếc xếp bản này tím là khu này Tên là cho nó nhảy ไปลุยตออ่ยตอบ่มาในงานลูกเองบ่เนาะหลอดบวไวเลยขาลอ,าลอ,อยว่ะหลักเงงนนักเลยลจ้ะอือต้องกินเกือมากเลยน,นั่นเหรอเนบคืองควายนี่บอกว่าไปโรงเรียนไปลุ

วาบ่ได้เลยกวงหรน้องเนาะดงสมบูรณ์หัวควายเนเรารุ่นบัตที่สามให้น่อยบาทชได้ปอ ข้ามงมันก้าวอยู่บัดี้ยชะว่าไปพังนั้นยังรวมยีเดลลายเลยรมเนาะเจ้าเอาแรกใจ้ประจุหนากสูดฮาเปียนเิอยู่ไม่ย่วะแล็ดดินมาตกรีดแล้วไปโอ้ยปีกึงมันควายโลงานาปีึงเจ้า นี่นลานะยเนาะนลูกเอาไปกุุงเต้นเนาะหักหัวเนาะว้าวูมีเขียวอย่างนี้ฮะว้ามีเขียวมีแล้เขียวโกลนะปลาได้สองตัวแล้วบ้านี่ตัวเดียวปะตัวเดียวลูกมันตัวหนึ่งเออสองเลย ตาาอมูกลางก็พยายามมองนะสปมองอันนี้อจะถือปลาเนี่ยปลาลดเบาปลากระทูงปลากระทิ้งบูมี่กับปลากระทิ้งบมี่เเอาสปูบูมี่เนี่ยฮเองแข่ไม่แขะ ไม่จเจ้าเ็ได้เจ้าไทางไปทางอาื่นะ <S <S น,นะ่กกนนะเว่าือยู่เออปากทิงกับนีนแะปากกทิงอยู่ฝั่งไทยบ่ร,รถไงไอนี่ลปรดไังไงโอปากกระทิงมาที่บ้านมาหางัวในบัไม่เคยเหย็นวะ บัางดอกนี่ดอกทองดอกทองบอกสิมันดอกทองน้ำเลี้ยวตรงเด็กนั่งกินไปาฉันอะไรปีเลี้ยถ้วยอะไรเปล่าแม่แม่ข้าวกล้วยแม่ข้าวกล้วยไม่ได้แม่ข้าวกล้วยแม่มันดูดเลือดคนเออนี่นะเออแม่จะไปจับตัวขวยเป็นเลือดเด้กนี่เนาะอันนี้ เลือดสีแดงนี่อนี่นะแม่งนี่ตาปากแดงกว่าดำมาแล้วดิให้อยู่กินเนาะได้หลายวะนั่นพิลาี่นได้สอนไดใช่อืมอันนี้ก็โบมีจ้ะยำพอ่นเบอยำ่นเลอ่นเลือดนี่มันเลืองนหืเลือดยังนี่เออ

ลงไปหนามกัดได้น้อนาะกัดคาเหรียกินล่นวนหรมาณนี้่วนเอาน้อนตคุ้าเก่าอไปขืนทางคูได้ไหมคะเออคนะอนน่พานี่ไปเลยนี่ปลอยโอ้ปล่อคืนสู่ธรรมชาตินั่นบบบแล้วก็มาสอนย่างนี้เออมันนบเป็นตรงอย่างพ่ออันนี้ ก็มันเป็นโต้นั้นเนาะคือจะถือยั่วเนี่ยแบบเบนคือดิขาวระเั็นแล้วมังก้าอีกบ้านนะ,ะหให้มันวิ่อันตีชิช่เชกินี่แบบสุดแล้วป่อนี่หรน่แใค่ก็อยอยทรงนี้นี่เหนหอยจันีห ผมีถุงเนาะไปกิเล็นะอื้อใช่ปะหเองปเแล้วมีตนอ้วนหอยกัเนาะมาลงตลาดบ้าจังมันไน โตโตพีบ้าแล้วเราหลัดเทียปาคือเห็นถงนั่นนะถงนะนี่จะกูใหม่ดิโอ้ยด,ดีไรเ่งขาขาดไดเงขาดเพื่อไม้สามิกสีดาเฮ้ยนิดนึนดตนงตน้เหมือนเห็นป่ ถือหัวแล้วนีเป็นใส่ยังบ่หมงน้อยบ่เอานมันมันคุณภาพเลยเนาะอรอป่าให้โทรนนี้ อา่าแบบปาซิวาลรยเยขาบอ่มาสอนหน้าน,นี้จมูกัไงก็ข้าแค่นะไม่ไงไก่มองกังบเจ้าเด้อบอดไเซียวอยู่ขณนะนันบอกขณนะม่ะตื่นแล้ววะกำลังไลายชันปลางปลาซิวไลครับมีปลายมหรือปทีซยวน้อยประมัดอืม ตีักสมิก็มีบานอาจ้ะกินกับวันนี้เออนานามาเไหมมาไหนี่มีมือบ่มืมืองบ่งบอสไปจับมือนหน้าไปเอามากินนะบานพังเลยนะ้นคู่โมเดกตาดินะโมเดกข้างโมเดลเป็ไงเออแล้ว

ไม่คุณนี่มันลุกมาได้ป่าหย่ำคุณมาฮะโอ้ยมอไปะคุณไอ้โตมาได้ลงมาฮู้ที่นั่งอืมอ่ะสิประมาณนี้แหละพี่น้อยเนาะคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวจะขอเจคลิปกันเด้อพี่น้อยฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้พี่น้อยเนาะ အအအဖာကိကနကိေကညူမေကပြနကေရစ်လိုဨတေရင်ကူေရရေင်တွေင်တ်း